เริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับกล้วยน้ำเชื่อมครับเหมือนเดิม ทีนี้เราเปิดแสงที่ กล้องด้วยแล้วก็เสริมแสงที่ ไฟหัวหน้าผากด้วยครับ เหมือนเดิมครับ ก็ เกือบชั่วโมงแล้วครับ หลังจากตกมาแล้วก็หยุดไปน้ำก็ยังเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับ เราระบายออกด้านโน้น ระบายออกโน้นไม่งั้นท่วมบ้านผมแน่ครับ ขอบคุณพี่ชานนท์ครับพี่ชานนท์เขาบริจาค บริจาคปั๊ม ขนาด2 นิ้วมาให้ที่บ้านผม ไม่งั้นมัน บริจาคปั๊ม2 นิ้วครับปั๊ม2 นิ้วของพี่ชานนท์นะครับนี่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 ตัวนี้เลย เราบานเลยครับเมื่อเข้ามาอยู่ปีแรกๆครับ ผมกระโดดหนีน้ำกันหน้าดูเลยครับขอบคุณพี่ชานนท์นะครับ พันจ่าอากาศเอกชานนท์จะไปรู้จักนามสกุลเขาเลยครับเขาเป็นคนดีกันแล้วกัน สถานที่ทำงานก็ทอครับ แต่ <laughs> จะรอดไหมเนาะถ้าลงมาอีกทำไงวะนี่ ครับโอเคครับนี่กำแพงโรงเรียนประเทืองครับน้ำที่มานี่มันไม่ได้มาจากไหนครับมันมาจากใต้ดิน มาจากใต้ดินเสร็จแล้วมันก็มาลง ที่บ่อพักแก้มลิงที่ผมทำไว้เนี่ยฮะ ถ้ามันเราไม่ทำแก้มลิงนะครับน้ำจะเข้าบ้านทันทีเลย มันก็ไม่สามารถระบายไปไหนได้ มันช่วยได้เยอะครับช่วยบ้านเจ๊ด้วยช่วย ทางโรงเรียนเขาด้วยแล้วก็ทาง ร้านปักบ้านปักซอยด้วยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านเห็นไหมครับนี่หลังจากฝนหยุดนะครับ ฝนหยุดน้ำในบ่อเป็นไงครับระดับน้ำในบ่อ พอได้เห็นไหม เห็นไหม ตรงไหน
ตรงต้นไม้นู่นเลยอ่ะ
มันมีช่องอันนั้นอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นมันมีช่องเลย ช่องแตก อ๋อนี่ไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับกำแพงมันแตกและน้ำเรือนประเทืองเขาก็มาทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยทำไม แล้วก็น้ำมันจะมานี่เห็นไหมฮะ ทะลุใต้ตีนกำแพงมาปั๊บก็เต็มบ่อผมอีกแล้วทีนี้ผมก็จะตายแล้วนี่มานี่ เห็นแล้วถ่ายไว้แล้ว
ด้านหลังเนี่ยนะ
เออเอาร่มมาสิ เดี๋ยวต้องไปบอกท่านผอ.เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอย่างนี้
โอ้ยเราบอกหลายรอบแล้วไม่เห็น
บอกตรงไหน
แน่ๆบอกว่าน้ำที่บ่อ
ต้องบอกผอ.เขา
ไม่ใช่
บอกเขาแล้วเขาจะไปรู้เรื่องเหรอ
เธอก็ถ่ายรูปไว้สิ
ถ่ายไว้แล้วนี่ไงแล้ว
เออ
พูด มีร่มกันฝนไปไหนหมดละลิม
แขวนอยู่ข้างประตูด้านนอกอ่ะ มีอยู่คันเดียวแล้ว มันผุพังหมด